ครับผมสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับที่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมมีมอเตอร์หินไฟราคาถูกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ มาใหม่นะครับ เป็น มอเตอร์หินไฟ ขนาด ห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็มีกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ขนาดใบเกียร์ก็ประมาณ ห้า นิ้วนะฮะ ตัวรอบอ่ารอบมอเตอร์ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนทางด้านมอเตอร์เขาก็มีรับประกันมา ให้ หก เดือนนะครับผมรับประกัน หก เดือน เดี๋ยวรับชมข้างในครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรับคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ นี่ฮะ ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ แถมมีรับประกันให้ด้วยอีก หก เดือน อ่าในกล่องก็จะมี ใบรับประกันมาให้นะครับนี่ครับ รับประกันมอเตอร์นะครับ หก เดือนนะฮะ แล้วก็เป็น ก็ การแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับผม นี่ฮะ มีโฟมมีอะไรมาใส่มาหนาแน่นนะครับเป็นยี่ห้อ valu นะครับผม มาดูกันเลยครับ นี่ฮะ ก็ รูปทรงสวยงามนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับหรือว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็เป็น KTW ไลน์ หกพัน นะฮะ รับรับประกันความคุ้มแน่นอนครับตัวนี้ราคาราคาไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับมอเตอร์หินไฟนะครับ ห้า นิ้วนะฮะ ครับผม